เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ท่านเจ้าคะ เวลาคนอื่นทำไม่ได้ดั่งใจเรา ทำไมเราจึงควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เจ้าคะ และจะมีวิธีแก้อย่างไร คุณโยม พอไม่ได้อย่างใจมันก็ขัดใจนะใช่ไหม เป็นใครก็ขัดใจ แต่จะมากจะน้อยขึ้นกับแต่ละคน บางคนแค่ขัดใจนิดๆ บางคนก็พุ่งขึ้นมาเลยก็มีเหมือนกัน บางคนเนี่ยแค่คนมองหน้าเป็นไงเอ่ยชักปืนยิงเขาตายหาว่าเขาหมิ่นศักดิ์ศรี อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ถามว่าควรจะทำยังไงดี ต้องฝึกใจของเรา หัดนั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาเยอะๆ ให้ใจเราเองมีความปรารถนาดีต่อทุกคน เพราะถามว่าแล้วเวลาเราเองทำขัดใจคนอื่นเขามีหรือเปล่า มันก็มี อย่าไปคิดแต่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เขาขัดใจเรา ต้องคิดย้อนกลับ แล้วทีเราขัดใจคนอื่นเขาล่ะ มันก็มีเหมือนกันนี่นาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งเมตตาจิตต่อทุกๆคน อดทน อย่างน้อยที่สุดเนี่ยตอนขัดใจอย่าพูดนะ เงียบเลย เพราะถ้าพูดตอนนั้นปุ๊บคำพูดที่ออกไปจะไม่เป็นกุศล จะไม่เป็นวจีสุจริตเนี่ย มันจะมีอะไรแถมๆออกไป เราอั้นไว้ไม่พูดก่อน จะขุ่นใจยังไงเก็บอยู่ในใจเรา แล้วรีบไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำท่าสวดมนต์นั่งสมาธิให้สบายใจ ทำอย่างนี้บ่อยๆ อาการขัดใจจะค่อยๆลดลงลดลง ใจเราจะผ่องแผ้ว และเป็นผู้ที่มีเมตตาจิตต่อทุกคน สุดท้ายเราจะเย็น ใครเข้าใกล้ก็สบายใจ เราเองก็มีความสุข เจริญพร